ลูกาบทที่3ข้อ1ถึงข้อ20พร้อมคำอธิบาย โครงร่างวงเล็บ6การรับหน้าที่ปฏิบัติของพระองค์บทที่3ข้อ1ถึงบทที่4ข้อ13วงเล็บ1ทรงรับการแนะนำบทที่3ข้อ1ถึงข้อ20ลูกาบทที่3ข้อ1เมื่อปีที่15ในรัชกาลซีซ่าทิเบริอัสเมื่อครั้งปนเตียปิลาตเป็นผู้ว่าราชการมณฑลยูดาย เฮโรดเป็นผู้ครองมณฑลคาลิลาย ฟิลิปน้องชายของเฮโรดเป็นผู้ครองมณฑลอิตูระยะกับมณฑลตราโคนิต และลุซาเนียเป็นผู้ครองมณฑลอบิเลน ลูกาบทที่3ข้อ2และอันนาสกับกายาฟาเป็นมหาปุโรหิต คราวนั้นคำของพระเจ้ามาถึงโยฮันบุตรของซัคคารยาในป่ากันดาร ลูกาบทที่3ข้อ2คำอธิบาย1อธิบายคำว่าป่ากันดาร ดูมัทธิวบทที่3ข้อ1คำอธิบาย2และมาระโกบทที่1ข้อ4คำอธิบาย2ลูกาบทที่3ข้อ3แล้วโยฮันจึงไปทั่วแถบลุ่มแม่น้ำจอร์แดนประกาศเรื่องบัพติศมาแห่งการกลับใจเพื่อความบาปจะได้รับการอภัย ลูกาบทที่3ข้อ3คำอธิบาย1อธิบายคำว่าบัพติศมา ดูมาระโกบทที่1ข้อ4คำอธิบาย3ลูกาบทที่3ข้อ3คำอธิบาย2อธิบายคำว่าเพื่อ ดูมาระโกบทที่1ข้อ4คำอธิบาย4ลูกาบทที่3ข้อ3คำอธิบาย3อธิบายคำว่าความบาปภาษากรีกเป็นพหูพจน์ ลูกาบทที่3ข้อ4ตามที่มีคำเขียนไว้แล้วในหนังสือถ้อยคำของยะสยาผู้เผยพระวจนะว่าเสียงผู้ร้องในป่ากันดารว่าจงเตรียมทางขององค์พระผู้เป็นเจ้าจงกระทำมรคาทั้งหลายของพระองค์ให้ตรงไป ลูกาบทที่3ข้อ4คำอธิบาย1อธิบายคำว่าเสียงผู้ร้องในป่ากันดาร สำหรับส่วนที่เหลือของข้อนี้ดูคำอธิบายในมาระโกบทที่1ข้อ3ลูกาบทที่3ข้อ5หุบเขาทั้งปวงจงถมให้เต็มภูเขาและเนินเขาทั้งสิ้นต้องปราบให้ราบลง ทางคดต้องตัดให้ตรงและทางที่ขรุขระต้องปรับให้ราบเรียบ ลูกาบทที่3ข้อ5คำอธิบาย1หุบเขาภูเขาทางคดและทางที่ขรุขระ เป็นถ้อยคำบรรยายภาพแสดงถึงสภาพการแห่งใจของมนุษย์ที่มีต่อพระเจ้าและต่อกันและกันและแสดงถึงความสัมพันธ์ในท่ามกลางมนุษย์ทั้งปวง ในเล็บบทที่1ข้อ16ถึงข้อ17ซึ่งทั้งหมดนี้จำเป็นต้องถูกขจัดเพื่อจัดเตรียมมรคาสำหรับการเสด็จมาขององค์พระผู้ช่วย ลูกาบทที่3ข้อ6และมนุษย์ฝ่ายเนื้อหนังทั้งปวงจะได้เห็นความรอดของพระเจ้า ลูกาบทที่3ข้อ6คำอธิบาย1อธิบายคำว่ามนุษย์ฝ่ายเนื้อหนัง ซึ่งก็คือมนุษย์ที่ตกต่ำ ลูกาบทที่3ข้อ6คำอธิบาย2อธิบายคำว่าความรอดของพระเจ้า องค์พระผู้ช่วยทรงเป็นความรอดของพระเจ้า เมื่อพระองค์เสด็จมาความรอดของพระเจ้าก็ได้มาด้วย การที่ได้เห็นและได้ต้อนรับพระองค์ ก็คือการได้เห็นและต้อนรับความรอดของพระเจ้า ลูกาบทที่3ข้อ7โยฮันจึงกล่าวแก่ฝูงชนที่ออกมารับบัพติศมาจากท่านว่า เจ้าชาติงูพิษ ใครได้ชี้แนะเจ้าให้หนีจากพระพิโรธที่จะมาในเบื้องหน้านั้น ลูกาบทที่3ข้อ7คำอธิบาย1อธิบายคำว่าชาติงูพิษ ชาติงูพิษก็คือลูกแห่งมารร้ายในเล็บ1โยฮันบทที่3ข้อ10มารคืองูเฒ่าในเล็บวิวรณ์บทที่12ข้อ9ฉะนั้นลูกของมันก็เป็นงูร้ายซึ่งมีชีวิตและนิสัยอย่างเดียวกับที่มันมีอยู่ ลูกาบทที่3ข้อ8เหตุฉะนั้นจงบังเกิดผลให้สมกับที่กลับใจเสียใหม่ และอย่าได้พูดในใจของตัวว่าเรามีอับราฮัมเป็นบรรพบุรุษ เพราะเราบอกท่านทั้งหลายว่าพระเจ้าทรงสามารถกระทำให้อับราฮัมมีบุตรหลานขึ้นมาจากก้อนหินเหล่านี้ได้ ลูกาบทที่3ข้อ8คำอธิบาย1อธิบายคำว่าขึ้นมาจากก้อนหินเหล่านี้ได้ ดูมัทธิวบทที่3ข้อ9คำอธิบาย2ลูกาบทที่3ข้อ9บัดนี้ขวานวางไว้ที่โคนต้นไม้แล้ว ฉะนั้นทุกต้นที่ไม่เกิดผลดีจะต้องโค่นเสียและทิ้งในไฟ ลูกาบทที่3ข้อ9คำอธิบาย1อธิบายคำว่าไฟ ดูข้อ17คำอธิบาย1ลูกาบทที่3ข้อ10ฝ่ายฝูงชนจึงถามท่านว่าเมื่อเป็นเช่นนี้เราจะต้องทำประการใด ลูกาบทที่3ข้อ11ท่านจึงตอบเขาว่า ผู้ใดมีเสื้อใน2ตัวจงปันให้แก่คนที่ไม่มี และใครมีอาหารจงปันให้เหมือนกัน ลูกาบทที่3ข้อ11คำอธิบาย1อธิบายคำว่าเสื้อใน เสื้อชั้นในที่ดูคล้ายเสื้อเชิ้ตใช้เหมือนกันตลอดทั้งเล่ม ลูกาบทที่3ข้อ12พวกเก็บภาษีก็มาขอรับบัพติศมาด้วยและถามท่านว่า อาจารย์เจ้าข้าพวกข้าพเจ้าจะต้องทำประการใด ลูกาบทที่3ข้อ13ท่านจึงตอบว่า เจ้าทั้งหลายอย่าเก็บภาษีเกินพิกัด ลูกาบทที่3ข้อ14ฝ่ายพวกรับราชการทหารบางคนถามท่านด้วยว่าพวกข้าพเจ้าจะต้องทำประการใด ท่านตอบเขาว่าอย่ากรรโชกขู่เข็ญผู้ใด หรืออย่าฉ้อโกงเพื่อได้สิ่งของจากผู้ใดแต่จงอิ่มใจด้วยค่าจ้างของตน ลูกาบทที่3ข้อ14คำอธิบาย1อธิบายคำว่าได้สิ่งของจากผู้ใด ดูบทที่ 19 ข้อ 8 คำอธิบาย 2 ลูกาบทที่3 ข้อ 15 ขณะที่ประชาชนกำลังมุ่งหวังคอยอยู่ และครุ่นคิดในใจของตนอยู่ว่าโยฮันเป็นพระคริสต์หรือไม่นั้น ลูกาบทที่3 ข้อ 15 คำอธิบาย 1 อธิบายคำว่ามุ่งหวัง มุ่งหวังใครจะรู้ว่าโยฮันเป็นพระคริสต์หรือพระมาสีหาหรือไม่ ในเล็บโยฮันบทที่ 1 ข้อ 19 ถึงข้อ 27 ลูกาบทที่3 ข้อ 16 โยฮันก็ตอบเขาว่า ข้าพเจ้าให้เจ้าทั้งหลายรับบัพติศมาในน้ำ แต่พระองค์ผู้มีฤทธิเดชยิ่งกว่าข้าพเจ้ากำลังเสด็จมา ซึ่งข้าพเจ้าจะแก้สายฉลองพระบาทของพระองค์ก็ไม่คู่ควร พระองค์จะให้เจ้าทั้งหลายรับบัพติศมาด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์และในไฟ ลูกาบทที่3 ข้อ 16 คำอธิบาย 1 อธิบายคำว่ารับบัพติศมาในน้ำ ข้อ 16 ถึงข้อ 17 ให้ดูคำอธิบายในมัทธิวบทที่ 3 ข้อ 11 ถึงข้อ 12 และมาระโกบทที่ 1 ข้อ 7 ถึงข้อ 8 ลูกาบทที่3 ข้อ 17 ในพระหัตถ์ของพระองค์ถือพลั่วสำหรับฝัดข้าว เพื่อจะทรงฝัดลานข้าวของพระองค์ให้ทั่ว และเพื่อจะทรงเก็บข้าวสาลีของพระองค์ไว้ในยุ้งฉาง แต่แกลบนั้นพระองค์จะทรงเผาด้วยไฟที่ไม่รู้ดับ ลูกาบทที่3 ข้อ 17 คำอธิบาย 1 อธิบายคำว่าไฟที่ไม่รู้ดับ คือไฟในบึงไฟในเล็บวิวรณ์บทที่ 20 ข้อ 15 ลูกาบทที่3 ข้อ 18 เหตุฉะนี้โยฮันได้ตักเตือนอีกหลายประการ และได้ประกาศกิตติคุณแก่พวกประชาชน ลูกาบทที่3 ข้อ 18 คำอธิบาย 1 อธิบายคำว่าประกาศกิตติคุณ ดูบทที่ 4 ข้อ 43 คำอธิบาย 1 ลูกาบทที่3 ข้อ 19 ฝ่ายเฮโรดผู้ครองมณฑลเมื่อถูกโยฮันว่าติเตียน เพราะเรื่องนางเฮโรเดียภรรยาของน้องชาย และเพราะการชั่วทั้งหมดที่เฮโรดได้กระทำนั้น ลูกาบทที่3 ข้อ 20 นอกจากนี้เฮโรดยังกระทำชั่วเพิ่มขึ้นอีกเรื่องหนึ่ง คือได้จับโยฮันขังไว้ในคุก